ต่อจากตอนที่แล้วอันเลนได้รับชาลอตหรือนางเอกของเรามาอยู่ด้วย โดยจุดประสงค์คือจ้างนางเอกนั้นให้มาทำงานบ้านและจะสอนเรื่องที่ไม่สมควรให้เธอทำด้วย ซึ่งเรื่องที่ไม่สมควรเนี่ยก็คือเรื่องที่นางเอกไม่เคยทำและทำแล้วต้องมีความสุขนั่นเอง นี่ก็คือเนื้อเรื่องในตอนที่แล้วก่อนจะเข้าสู่ตอนที่สองกัน ผมขอรบกวนท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และท่านสามารถชมเรื่องนี้ได้ที่ปีริปีริ โอเค เข้าสู่ตอนที่สองกัน หลังจากที่อันเลนให้เค้กนางเอกกิน เขาไม่คิดเลยว่าน่าจะทำให้เธอมีความสุขมากมายขนาดนี้ แต่ทว่าสำหรับอันเลนแล้วความสุขนั้นมันยังไม่พอหรอก ต้องมอบประสบการณ์ที่ชาลอตไม่เคยทำให้มากกว่านี้ เมื่อเขาคิดได้ดังนั้นก็เกิดปิ๊งไอเดียประหลาดประหลาดขึ้น และไอสีหน้าตอนที่เขาแสดงออกมาเนี่ย แม่งยังกับตัวร้ายในด็อกเตอร์สโตนแน่ ตัวร้ายที่ผมหมายถึงก็คือเซนคูนั่นแหละ เวลามันใช้งานทีเนี่ย โอ้โห หน้าแม่งตัวร้ายชัดๆ เช้าวันต่อมาอันเลนก็เขียนไอเดียเรื่องที่ไม่สมควรให้ชาลอตมาแบบบึ้มๆเลยครับ แบบเป็นเล่มๆเลย อันเลนก็ภาคภูมิใจโคตรๆสิ่งนี้ต้องทำให้ชาลอตปลื้มใจแน่ๆ ก็มีทั้งอัญเชิญ monster ขนนุ่มๆปุยๆ เขียนทฤษฎีเวทมนต์หรือจะใช้เวทล้มโดมิโนที่เรียงอยู่ คืออันสุดท้ายเนี่ยคุณพี่ใช้มือล้มโดมิโนก็ได้มั้ง ไม่ต้องใช้เวทมนต์หรอกมันเปลืองว่ะ โอ้โหเหลือจะเชื่อ แต่ทว่าพออันเลนอ่านไปอ่านมาก็เริ่มโบ๊ะบะปัญญาอ่อนและไอ้เรื่องที่เขาเขียนเนี่ยมันมีแต่ที่ตัวเองปลื้มใจเท่านั้นเอง เขาก็เลยไม่เอาละทิ้งไอเดียลงถังขยะแม่งเลย ไปคิดไอเดียใหม่จะดีกว่า และไอตอนที่เขาออกห้องมานั้นก็เจอกับชาลอตเข้าพอดี เธอก็ทักทายอรุณสวัสดิ์ค่ะคุณอันเลน ทำงานทั้งคืนเลยเหรอคะ เมื่อกี้หาวด้วย แบบนี้ไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะคะ เรียกได้ว่าห่วงพระเอกกันสุดๆ อันเลนก็เอออตามน้ำไปเดี๋ยวผมไปนอนต่อนะ เธอก็กินข้าวไปก่อนเลย จากนั้นเขาก็ถามที่ถืออยู่เนี่ยอะไรหรอ มันก็คือไม้กวาดนั่นแหละ เธอก็กำลังจะไปทำความสะอาดหน้าประตูพอดี ซึ่งอันเลนก็ไม่ได้ห้ามอะไรหรอก แต่พื้นที่ส่วนใหญ่ที่ไปทำนั้น มันทำความสะอาดไปแล้ว เลยไม่จำเป็นต้องให้ชาลอตเนี่ยไปทำก็ได้ แต่นางเอกก็ใจดีมาก จึงให้เหตุผลที่ทำไปก็เพราะว่าอันเลนคอยช่วยเหลือเธอดูแลเธอเท่านั้นเอง อันเลนที่ได้รู้เหตุผลนั้นถึงกับอึ้งในความใจดีของเธอไปเลย แถมมีหน้าแดงนิดหน่อยด้วยนะ คงเพราะเจอสายตาน่ารักน่ารักเข้านั่นแหละ อันเลนก็เลยอนุญาตให้ทำไป แต่ก็ให้เธอเนี่ยหาเวลาพักบ้าง ชาลอตที่ได้รับรู้ความเป็นห่วงนั่นก็ตอบไปว่าค่ะแต่ฉันทำจนชินแล้วล่ะ ซึ่งทันทีที่อันเลนได้รับคำตอบเมื่อกี้ เขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่าชาลอตนั้นเกิดในตระกูลในยุคแท้ๆก็น่าจะมีคนใช้มากมายนะ เหตุผลที่ถูกใช้ให้ทำความสะอาดจนชินเนี่ยคงเพราะเพื่อความสนุกของตระกูลแน่ๆและเธอก็ไม่น่าจะอยู่ในระดับเดียวกับคนใช้ด้วย คงถูกปฏิบัติให้อยู่ต่ำกว่านั้นด้วย แถมยังถูกประเทศไล่ล่าอีกทั้งที่เป็นผู้บริสุทธิ์ เมื่ออันเลนได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของเธอ หน้าพี่แกก็บูดบึ้งตึงทันที ชาลอตก็ร้อนรนเลยไม่รู้ว่าอันเลนกำลังคิดอะไรอยู่ จากนั้นเธอก็ขอตัวไปทำความสะอาดต่อ
และจากท่าทีการพูดคุยของชาลอตก็ทำให้อันเลนรับรู้อีกว่าเธอไม่ยอมพูดให้ร้ายคนอื่นเลยสินะ ทั้งที่คนในครอบครัวและอดีตคู่หมั้นเป็นต้นเหตุแท้ๆแต่กลับกันถ้าเป็นอันเลนแล้วก็เขาจะจัดการต้นตอปัญหาเหล่านั้นทั้งคู่หมั้นเอ่ยครอบครัวเอ่ยเขาจะจัดการให้อย่างอยู่หมัดเลยและโดยท่าทีนางเอกที่เป็นแบบนี้นี่แหละแสดงให้เห็นเลยว่าชาลอตเป็นประเภทเกลียดคนอื่นไม่เป็นหรือต่อให้เกลียดเป็นก็คงลังเลที่จะพูดออกมาอยู่ดีส่วนสาเหตุที่ไม่แสดงอาการใดๆออกมาเลยนั้นก็คงเพราะว่ามีความกลัวที่มีต่อพวกเขานั่นเองนี่ก็คือสิ่งที่อันเลนสัมผัสได้จากการแสดงของชาลอตซึ่งในขณะที่เขากำลังครุ่นคิดอะไรเพลินๆก็มีตัวละครใหม่เมียวเมียวโผล่มาเธอคนนี้มีชื่อว่ามิอาจ <laughs> ชื่อแม่งประหลาดว่ามิอาจมิอาจก็แปลว่าไม่ได้มิได้อย่างเงี้ย อันเลนก็รีบไปขวางทักทายก่อนเลยครับนี่เป็น maid เพิ่งจ้างมาเธอไม่คุยกับคนแปลกหน้าหรอกนะและทันทีที่มิอาจได้รู้จักกับเธอคนนี้เธอก็แนะนำตัวคืนฉันพนักงานขนส่งของบริษัทสติทลัสชื่อมิอาจนะเมียวชาลอตก็ทำความรู้จักไปส่วนมิอาจทันทีที่เห็นอันเลนรับ maid เข้ามา
เธอก็พูดขึ้นมาว่า
มีเรื่องต้องจ้าง maid แล้วหรอคุณราชาปีศาจชาลอตได้ยินชื่อนั้นก็รู้สึกแปลกใจนิดหน่อยราชาปีศาจงั้นหรออันเลนก็เลยอธิบายไปนั่นก็แค่ชื่อเล่นน่ะเป็นชื่อที่ทำให้ฉันเสียชื่อเสียงด้วยระหว่างที่อันเลนพูดไปมิอาจก็รู้สึกแปลกใจหน้าค่าตาของชาลอตเหลือเกินเหมือนเคยเห็นในหนังสือพิมพ์ยังไงอย่างนั้นชาลอตที่ฟังก็เกิดตกใจขึ้นมาเหมือนรู้สึกกลัวด้วยแหละอันเลนก็พยายามอธิบายต้นเหตุที่มาที่ไปแหละแต่มิอาจเนี่ยก็ห้ามซะก่อนเพราะบริษัทของเธอนั้นให้ความสำคัญกับลูกค้าไม่ต้องอธิบายอะไรหรอกภาพก็ได้ตัดมาที่ในบ้านของพระเอกมิอาจก็ได้มาส่งพัสดุให้อันเลนนั่นแหละอันเลนก็ฝากของกลับไปเช่นกันและของที่ว่าก็คือยาวิเศษนั่นเองซึ่งการหาเลี้ยงชีพของอันเลนนั้นคือขายยา อย่างถ้ายาขวดขวดเนี่ยสองแถวก็ยี่สิบถ้ากำนึงก็สี่ร้อยผมหมายถึงยานะยาเป็นขวดขวดเรียงเป็นแถวแถวมีอาจก็ถามไม่ไปอยู่ในตัวเมืองหรอน่าจะได้เงินง่ายกว่านี้นะอันเลนก็บอกว่าเพราะคนมันเยอะไงเหตุผลของเขาก็ง่ายๆแบบนี้เลยมีอาจก็พยายามโน้มน้าวแหละให้อันเลนเนี่ยใช้ชีวิตให้มีรสชาติหน่อยหัดใส่เครื่องปรุงชูรสซะบ้างอันเลนได้ยินก็ดึงสีหน้าสิครับกูชอบรสดีมากกว่านี่ก็ไม่ใช่แหละเขาก็ทำหน้าน่ากลัวเลยมีอาจเห็นก็ตกใจชิหายไว้ป่วงเลยเพราะนายชอบทำหน้าอย่างนี้ไงในเมืองถึงลือว่าเป็นปีศาจน่ะมีอาจก็พูดไป ซึ่งอาเลนก็ไม่ได้ปฏิเสธคำพูดนั้นแต่อย่างใดเพราะหน้าพี่แกเนี่ยมันน่ากลัวอย่างที่ลือกันจริงๆโดยมันมีช่วงเวลาหนึ่งที่มีเด็กมาท้าทายราชาปีศาจในป่าลึกไอ้พวกเด็กนี่ก็กล้าท้าทายเลยแต่ด้วยความเป็นห่วงของอาเลนน่ะเนาะจึงเตือนเด็กๆไปว่ามันอันตรายนะเข้ามาในป่าแบบนี้แต่ก็นั่นแหละเพราะเราเด็กๆเห็นหน้ากลัวชี้หายเลยครับขี้แตกขี้แตนหมดและด้วยความน่ากลัวของเขานี่แหละจึงขออยู่สงบสงบแบบนี้จะดีกว่าแต่ด้วยมิอาจรู้จักอันเลนมาก่อนเลยอธิบายให้ชาลอตฟังจริงๆแล้วเขาก็ไม่อยากพัวพันกับใครหรอกแต่ก็ไม่สามารถเพิกเฉยต่อคนบางคนเช่นกัน
อเลนได้ยินดังนั้นก็ดุมิอาจไปนิดหน่อยที่บังอาจมาพูดเรื่องของตัวเขาเอง
จากนั้นเขาก็ขอรายการแคตตาล็อกต่อเพื่อให้ชาลอตเนี่ยดูเข้าของว่าอยากได้อะไรก็สั่งมาเลยแม้ว่าเขาจะซื้อมาให้แล้วก็ไม่เป็นไรสั่งมาได้เลยเรียกได้ว่าเปย์เอาใจหนักสุดๆชาลอตเห็นรายการนั้นก็ตื่นเต้นกับมันสุดๆแต่ทว่าเธอก็เกิดเกรงใจนิดหน่อยก็เลยจะคืนเงินให้แต่อันเลนเนี่ยไม่เอาหรอกถ้าเกิดเกรงใจขึ้นมาพี่แกจะสั่งของในแคตตาล็อกเนี่ยให้หมดเลยชาลอตก็เลยยอมใจไม่เกรงใจและซึ่งในระหว่างที่มิอาจเห็นการคุกคามของอันเลนนั้นเธอก็บอกให้ชาลอตเนี่ยถ้าไม่ชอบท่าทีแบบนั้นก็พูดออกมาตรงๆเลยแสดงมันออกมาให้เหมือนต่อยหมัดรัวๆไง และทันใดนั้นเองช่วงเวลาที่อันเลนจับหมัดของมิอาจได้พี่แกก็เกิดความคิดอะไรบางอย่างขึ้นหลายวันผ่านไปของที่สั่งก็มาถึงของที่ชาลอตก็เป็นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักไอ้สัสไม่ใช่ไอ้เหี้ยคือก็เป็นของเล็กๆนั่นแหละแต่ส่วนของอันเลนนี่มาแบบบึ้มๆเลยครับโดยของที่เขาสั่งมานั้นเอามาให้ชาลอตใช้โดยเฉพาะเลยของนั้นมันก็คือกระสอบทรายนั่นเองชาลอตเห็นคืองงเลยครับทำไมฉันต้องใช้ของแบบนี้ด้วยคะอันเลนก็เลยแสดงสีหน้าที่ร้ายกาจออกมาพร้อมทั้งพูดไปว่านี่คือเรื่องที่ไม่สมควรในครั้งนี้มิอาจฟังประโยคมือขู่ก็คิดไปไกลสองกิโลเมตรเลยครับเรื่องที่ไม่สมควรนี่คือเรื่องอย่างว่าหรอคือเซ็กนั่นแหละซึ่งแน่นอนไม่ใช่หรอกทีนี้มาที่กระสอบทรายกันต่ออันเลนก็ได้เอาภาพคู่หมั้นของชาลอตเนี่ยมาติดไปที่กระสอบทรายเลยแล้วให้เธอต่อยระบายอารมณ์ซะ
โดยบทเรียนครั้งนี้คือการให้ชาลอตรู้จักความโกรธต้องรู้จักปลดปล่อยออกมาบ้าง แต่ปรากฏว่าชาลอตเธอไม่รู้สึกโกรธอะไรคู่หมั้นนั่นเลย แต่กลับกันแล้วอันเลนเนี่ยที่รู้การกระทำของคู่หมั้น มันทำให้เขารู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก ก็เลยถามเหตุผลนางเอกที่ไม่โกรธคู่หมั้น เธอก็เลยตอบด้วยสีหน้าฝืนยิ้มหน่อยๆว่า เจ้าชายคงมีเหตุผลอะไรแน่ๆ อันเลนก็เถียงกลับไป ต่อให้มีเหตุผลยังไง เขาก็มีสิทธิ์ทิ้งเธอเหมือนผ้าคีริ้วหรอ และยังให้อภัยต่อครอบครัวที่ใช้งานแบบไม่ใยดีได้หรอ ชาลอตได้ฟังก็เลยพูดกลับไปว่า เพราะครอบครัวเลี้ยงฉันโตได้ขนาดนี้ ส่วนเจ้าชายเลือกคนอย่างฉันมาเป็นคู่หมั้น ก็ต้องขอโทษที่ทำให้เขาลำบากค่ะ ฉันคงโกรธแค้นอะไรไม่ได้หรอก อันเลนฟังก็สัมผัสได้เลยว่าปัญหานี้มันลงรากลึกจริงๆ พอเห็นท่าทีของชาลอตปุ๊บ มันทำให้เขารู้สึกเลยว่า การรักษาแผลใจของชาลอตนั้นมันไม่ได้ง่ายเลย มีอาจก็แนะนำให้อันเลนเนี่ยปล่อยชาลอตไปสักพักก็ได้ ปล่อยให้กาลเวลาแก้ไป แต่ทว่านั่นมันไม่ใช่นิสัยของเขาสักเท่าไหร่ การรอเวลาเนี่ยใช่ว่าจะแก้ปัญหาได้ อันเลนเลยให้ชาลอตต่อยหน้าเขาแทน ทั้งสองฟังคือช็อกสไตล์ตัวละครจิบิเลย อะไรวะทำทำเพื่อ แน่นอนชาลอตทำไม่ได้หรอก เพราะเธอมองว่าอันเลนเนี่ยเป็นคนดูแลเธอ จะต่อยได้ยังไง อันเลนได้ยินคำตอบนั้นก็เลยพูดขึ้นมาว่ามันไม่เกี่ยวว่าเธอจะต่อยหรือไม่ แต่เธอต้องต่อย ทันทีที่เขาพูดจบกระดีดนิ้วทันที ที่นี่แหละกลายเป็นฝุ่นเลยครับไอ้สัตว์เอ้ยนั่นคนละเรื่อง นวมที่ชาลอตใส่เนี่ยก็พุ่งตรงมาอย่างรวดเร็วเลยครับฟูดฟีอะทูนตูมพระเอกกระเด็น แถมโดนต่อยยังมีหน้ามาชมด้วยนะ ชาลอตเป็นหมัดที่ดีเลยล่ะ โอ้โหสัตว์หล่อว่ะ คือพี่แกเนี่ยใช้เวทต่อยนั่นแหละ นางเอกก็มือสั่นจิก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 เลยครับ อยู่ๆก็โดนบังคับให้ต่อย จากนั้นอันเลนก็พูดกับชาลอตว่า ฟังนะชาลอต ฉันขอบอกไว้อย่าง ต่อให้ฉันถูกต่อยหรือถูกย่ำยี หรือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะไม่ทอดทิ้งเธอ ที่นี่ไม่ใช่ปราสาทที่เธอเคยอยู่ รู้สึกอะไรก็รู้สึกไป อยากพูดอะไรก็พูดออกมา เธอมีอิสรภาพนะ และประโยคนั้นเองทำให้เธอดีใจเป็นอย่างมาก คุณเธอก็บึ้งตึงน่ารักนิดหน่อย แม่งโคตรน่าหยิกเลย โดยจุดประสงค์ที่พระเอกบังคับให้ต่อยนั้น เพราะอยากให้ชาลอตเนี่ยเปลี่ยนความคิดซะ จะได้แสดงอะไรออกมาตรงๆ แต่เธอเองก็มีเคืองเหมือนกัน ทำไมต้องเหนือวะ แต่เธอเองก็มีเคืองเหมือนกันที่พระเอกไม่ห่วงชีวิตตัวเองเลย อันเลนก็เลยรักษาบาดแผลที่ถูกต่อย และถึงแม้ว่าเขาจะรักษาตัวเองได้ แต่มันก็ไม่เปลี่ยนที่ว่าเธอได้ต่อยพระเอกไปแล้ว ชาลอตก็เลยพูดด้วยความเป็นห่วงว่า เรื่องแบบนี้อย่าทำอีกนะคะ แม่งเอ้ยน่ารักชิบหายเลยนางเอกกู พระเอกก็สัญญาว่าจะไม่ทำอีก ส่วนชาลอตเธอก็จะพยายามให้ตัวเองกล้าพูดตรงๆมากกว่านี้ และจากการพูดคุยของทั้งสอง มันช่างเหมือนโมเมนต์ผัวเมียคุยกันยังไงอย่างนั้น มีอาจก็มีแซวๆด้วยนะว่า จากนี้ไปคงจะมีของที่ส่งมาอีกเยอะเลย ทั้งเตียงคู่เอ่ยแหวนเอ่ยเครื่องใช้สำหรับเด็ก พระเอกนางเอกฟังคืองงเลยครับ การแซวของมิอาจเนี่ยคืออะไร จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่นอกบ้าน ได้มีใครบางคน สังเกตบ้านพระเอกอยู่ พร้อมทั้งพูดด้วยว่า เจอตัวแล้วไม่ปล่อยให้หนีแล้วนะ และนี่ก็คือเนื้อหาเรื่องอะไรวะ จับคุณหนูตกอับมาเป็นเมียเหรอ ใช่ป่าวะสำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดู และติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า Punch Out